สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับ Sun Lady Tick อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีลูกค้ามารับรถที่ร้าน Sun Auto Center ของเรานะคะ พี่สมชายค่ะ พี่สมชายวันนี้มารับเชฟโรเลต พี่สมชายค่ะ สวัสดีค่ะพี่ วันนี้นะคะได้รับรถสมใจแล้วนะคะ พี่เป็นยังไงบ้างคะเห็นรถแล้วชอบไหม
ไป มาหลายเที่ยวเลย
มาเดียว
ก็โอเคครับการบริการการ service ที่โอเคเช็ค ความเรียบร้อยให้ทุกอย่างเออ
มีการเช็คความเรียบร้อยให้ทุกอย่างนะคะพี่
ใช่
ที่ร้านมีการดันเคสอะไรอย่างนี้ให้สุดๆไหมพี่คะ
ก็โอเคนะมันก็ความสะดวกของเราอะคือว่าเราไม่มีเวลาไปไหนมาไหนตลอด
อ่าฮะ
เวลาไม่ค่อยมีก็ดันให้ก็โอเค ระดับใช้ได้
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
แล้วเมื่อกี้นะคะที่มีการพูดคุยกับทางผู้จัดการแล้วผู้จัดการมีการแนะนำในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะแล้วก็การใช้งานรถเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็แนะนำส่วน ของการใช้ของตัวเนี้ยมันก็ ดีนะพูดถึงว่าการ อธิบายให้เราเข้าใจในเกี่ยวกับระบบเครื่องระบบภายในของรถ มันก็ทำให้เราเข้าใจขึ้นไง
โอเคค่ะ
ก็ช่วยดูแล
อ่าฮะตาม
ตามความสามารถของเจ้าหน้าที่เขาอะนะ
ของ โอเคค่ะพี่
เราก็โอเคเขาก็ ดูแลดี
ค่ะพี่โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะที่ร้าน
จ้ะ อ่า
Sun Auto Center ของเรานะคะมีโปรโมชั่นมากมายนะคะให้ลูกค้าได้เข้ามาลองดูโปรโมชั่นลองดูรถที่ร้านนะคะจะสวยถูกใจคุ้มค่าราคาหรือเปล่านะคะเพื่อเป็นการการันตีว่าลูกค้าไม่ได้ฟังแค่คนอื่นพูดมานะคะเข้ามาดูการให้บริการของเราที่นี่ว่าลูกค้าจะประทับใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต้องลองเข้ามาชมด้วยตัวของลูกค้าเองนะคะวันนี้นะคะทางร้านซันนะคะคัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับให้กับลูกค้าทุกท่านทุกคนอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ